มาด่าน Notch One Style s iso สองคัน แล้วก็ เอ อี แปดหกคันหนึ่ง ก็ พอน่าจะสู้ได้อยู่ครับ ถ้าไม่พลาดชนหนักๆ เพราะว่า Thunder Divide มันดีสำหรับการออกตัวนะ มัน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลย คือเนี่ยเป็นปัญหาแล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป โอเค ถ้าเรานำกลับมานำได้ก็โอเคครับ เบรกอะไรขนาดนั้นล่ะ ตั้งใจก่อน เฮ้ย โอ้โห ง่าย ผมต้องกดเลยไม่งั้น กลัวความเร็วตก โอเค ได้อยู่ ด่านนี้ต้องยกให้รถคันนี้เลย ขนาดพลาดยังแก้เกมได้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้ top ร้อยไหวไหมครับ ไอ ดี นี้ ไม่น่าไหวครับ top ร้อย สัตว์เลี้ยงก็ไม่มี เลเวลก็น้อย รถก็ฟรี
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
Aerospace เอ้าแล้วลืมเปลี่ยนรถ เป็นเรื่องแล้วไง แต่รถก็ไม่ค่อยห่างอะไรกันมากครับ อาจจะพอได้อยู่นะ ได้ น่าจะ น่า น่าจะได้อยู่ เพราะว่าโค้งแรกทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ด้วย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ มีแฟนไหมครับถามทำไม ซี ดับเบิล โอเค เกือบ พลาดเลี้ยงบูธไปตอนหนึ่ง เกือบหลับแต่กลับมาได้ เก็บตังรอทีเจ็ดอ่ะอ่าเป็นความคิดที่ดี บินกอดอกเท่จัด รถอะไร เครื่องบินหรือเปล่า บวกอีกห้าแต้มร้อยห้าสิบหก King Inferno อีกรอบหนึ่ง รถที่เจอก็ อืมเอสลูน่า ก็โอเครถไม่ห่างอะไรกันมากก็ยังพอสู้ได้อยู่ ครับ สวัสดีครับสวัสดีปันครับ อยากปาดหน้าเค้กแบบจานทำไง ก็ขับไปชนข้างหน้าเขาดิฟใส่หน้ามาเลย ฟรีจริงไหมจริง แล้วเจอเอสลูน่าคนเล่นเป็น เหนื่อยเลยครับทีนี้ ตามไม่ทันแน่นอนนะ เอสลูน่าก็เหมาะสำหรับด่านนี้ด้วย ตามลำบากครับเอลูน่า เอ้า โอเคยังโอเคอยู่ เพลงชื่ออะไรครับโอ้จำไม่ได้แล้วครับ เกมนี้เล่นไม่เป็นเลยแต่ชอบดูพี่เพลินๆขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ เออผมแปะลิงก์ donate ไว้ก่อนซีลอสครับ ใช้สับรุ่นอะไรใช้ iPad ครับผมเรามาดูโอ้โหมี ที สอง แล้วก็มี Stargate โอเคยังพอได้อยู่นะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มั่นใจว่า ต่ำๆมันก็ที่สอง ต้องมาดูว่า ที สอง เนี่ยเขาจะเอา อี ซี ยู อะไรมาด้วยนะ อืม โอเค เอา อี ซี ยู พุ่งเร็วมานะไม่ใช่พุ่งเร็วเลยพุ่งยาว เฮ้ย มันเหินได้ไงวะ โอเคครับ เขาน่าจะพลาดอยู่นะตะกี้ เอ๊ ยังได้อยู่ ถือว่าโอเคครับ บวกห้าคะแนน แล้วหกสิบห้า โอเค Game of Eden ด่านใหม่ ไม่เจอรถอะไรที่น่ากลัวมาก เนี่ยครับ โอ้ มาเซราติเท่จัง เนี่ยผมอยากได้คันนี้ใน ไอ ดี หลักเลย แต่ผมมาไม่ทันไหมตอนนั้นนะ มาไม่ทัน รถเท่มาก มาเซราติ เอ้า ชิบหายบังเกิด เฮ้ย เกือบหลับ โอเค เฮ้อ Sideway ทำไง ดูได้ที่ ซีทัศสอนเลยครับ ที่ Story Mode นะซีทัศมีสอนอยู่ ชอบด่านไหนชอบผมชอบ City สิบเอ็ด สุดแหละ ครับ ง่ายๆ สบาย แรง Satellite บวกสิบแต้ม โอเคครับผม all the way to เฉียง ผมแบนด่านไม่ทันเลยดิ มัวแต่ดูหมูเด้ง โอ้โห เจอเอสลูน่า แล้วก็เจอทีหนึ่ง เอาอะไรไปชนะเนี่ย นอกจากความนิ่งนะเราถึงจะเอาชนะได้ แต่ก็ยากมากเลยนะด่านนี้ ยากจริง เขาไม่พลาดเลยว่ะข้างหน้า ต้องรอให้เขาพลาดอ่ะ ไม่งั้นแซงไม่ได้อ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ความเร็วรถไม่ถึงครับ ด่านนี้มันทางตรงเยอะเกิน โอเค คือไม่ไหวด่านนี้ยอมยอมยอม รอบหน้าต้องแบน W ให้กับยูฟรีครับผม
ยายังไม่ออกฤทธิ์นอนไม่หลับ
ยายังไม่ออกฤทธิ์นอนไม่หลับงั้นก็ดูไปก่อนครับเพลินๆครับขอบคุณโดเนทครับจากยูฟรีครับ W ด่านนี้รถไม่ห่างกันมาก แต่ก็พลาดให้น้อยที่สุด อุ้ย
W ให้ โอ จี ที่กำลังแข่ง ยี่สิบสาม ซาเวจโกโก้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู
W ให้กับพี่จิงโจ้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ชายพี่ชายหายไปไหน ติดงานเหรอพี่ชายผมเห็นอยู่แบบแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรแข่งกันไง เห็น .a รายการอะไรนะ บี บี ผมว่าจะดูอยู่ อาร์เซนอลเมื่อวานผมโดนนะเดี๋ยวพี่ชายอุ้ยผมดิฟค้าง หน้าที่บาปหน้าที่สุดท้าย เหลือจะเชื่อเกือบชนะอยู่แล้ว ไล่หมาน้อยทศซามไปโดน ใบแดง ครึ่งแรกเหลือจะเชื่อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาไอ้นี่ก่อน เชื่อละไม่ได้ละ C W W ไป ป่วยครับอ๋อโอเคพี่ดีขึ้นแล้วยังพี่ ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ช่วงนี้พายุเข้า ฝนฟ้าถล่ม ป่วยคนรอบข้างผมก็ป่วยกันเยอะเลยเนี่ย ผมก็ว่าอยู่พี่หายไปไหน นึกว่าติดงานที่แท้ติดฝน นึกว่าติดงานที่แท้ติด เธอ อันนั้นจันเจละ แอดวานซ์กดในตัดตอนไหนครับตอนดิฟนั่นแหละครับผม ผมฝนตกมาภูมิแพ้กินตามๆกันเออน่าเด็ก รถไม่ห่างกันมาก แต่ด่านนี้ รถ เอส เอส โอ ได้เปรียบครับ เราก็ต้องเอาความแม่นโค้ง ชนะ แปลกๆแล้ว ซี ดับเบิล ยู ไป super drift ซี ดับเบิล ยู อืม เอา ดาบเบียว ซี ดับเบิล ซี ดับเบิล ยู ไป super drift ฉลับ drift นิดนึง โอเค new record ห่างไปห้าวิเนี่ย Racing God กับปกติต่างกันยังไงครับ Racing God จะแข่งแค่สี่คนครับ แต่ถ้าปกติก็จะแข่งหกคน ชอบทีมเดียวกันเลยครับ ชอบมาตั้งแต่อองลี ใช่ใช่ ชอบมาตั้งแต่ปีสองพัน ยุคโรซิกี้ ลุงเบิร์กอะไรพวกนั้นนะ เชสฟาบิกัส ตูลาม บ้านเขาต่อให้เขาไปก่อน โอเค รถไม่ได้ห่างกันมาก นอซีเป็นด่านสำหรับ ปัญหาสำหรับผมอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันระยะการเลี้ยงบูธของ Nether King เนี่ยมัน มันน้อย ถ้าจะเล่นให้ชนะขาดจริงๆนี่ก็ต้อง นะ เจอรถ โอ้โห เจอแต่รถคันใหญ่เบียด โอเคเราใช้ catch up จากเขาได้อยู่ เอ้า boost หาย โอเคครับ ถือว่าเลี้ยง boost มา ปราดหน้าเค้กไปหนึ่ง step พร้อมแซงรถคาทีไง ซี ดับเบิล ยู ไป รถฟรีเนี่ย คันข้างหน้าผมเนี่ย อืมเดี๋ยวบูทไม่ติด หนึ่งนาทีห้าจุดสี่ ได้ catch up ในช่วงแรกมา พยายามตามดีนะยังแซงรถคาทีได้รถคาทีเขาไปพลาดช่วงหนึ่ง ไปแพ้รถ สายฟรีเนี่ยรถอย่างดีเลยนะ ดากอนเจดเรโน รถแจกฟรีนะคันนี้ ไปหาซื้อกันได้นะครับ เอ้ยไปหารับรับกันได้กิจกรรมมีอยู่ โอเคร้อยแปดสิบเก้าแต้มแล้ว พี่ลองทำไกด์หมดเลยได้ไหมแบบสองพันยี่สิบสี่ แนะนำรถคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยอ๋อโอเคครับได้ครับ เอาแบบ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไบเบิลเกม Speed Drift เลยนะ รวมอยู่ในคลิปเดียวเลย นะ เวลาคนมาเล่นใหม่หรือว่าคนต้องการดูอะไรก็นั่นแหละ รถขีดแจกเอาเรื่องใช่ใช่แต่แรง อี พี เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับน่าจะสุดท้ายแล้วนะ รถการ์ตูนดีไหมแจกสีฟ้าไม่ดีครับรถอะไรที่เป็นการ์ตูน จำไว้เลยไม่มีคันไหนดีสักคัน ซี ดับเบิล ยู ไป ขึ้นนำไปก่อนได้เปรียบก่อน ชนก่อน ซี ดับเบิล ยู ซี ดับเบิล ยู ไปอีก ซี ดับเบิล ยู แต่เบรกนิดนึง สแลบดิฟ โอเค New Record New Record แรงยิ่งสูงก็ยิ่งตึง ก็ต้องเม้มหน่อย โคเล่โคโลตูเล่พี่ยาย่าใช่ ยุคนั้นนี่คือแบบ ดูมันอาร์เซนอลยุคนั้นคือดูมันมาก แต่งบอลชิ่งส่งทำประตูแบบงงๆ โกฝั่งตรงข้ามคือแบบอะไรวะเนี่ยโดนเป็นชุด แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วไงพี่ <laughs> เคมีทีมแบบนั้นมันไม่มีแล้ว <laughs> นึกถึงแล้วก็แบบเป็นหน้ามีม นอนถือรูปภาพปาดลองดูผม กดดูก็ได้ครับผมจะเว้นระยะในการกดบูทอันที่สองเวลากดในโตนะ Ace Candidate เอฟ ซี ขอบคุณครับผม มา อืม เออ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ในอูฟอูฟูมือเคยเห็น ต้องไปหาภาพมาทำยำเอง <laughs> ยังไม่เคยดูอ่ะ ไม่เคยดูอ่ะนาย super advance ที่พี่ทำ quick turn ไหมครับ บางครั้งก็ต้องกดครับ บางทีรู้ว่าแบบ super overdrift เนี่ย มันแบบรถมันไหลอะถ้าผมรู้ว่ารถเวลากดแล้วรถมันไหลเราจะดูออกเลยไงผมก็กด quick turn ไปเลย รถที่แปลกๆซื้อยังไงเหรอคะ และราคาประมาณเท่าไหร่ รถที่แปลกๆคืออะไรอะครับ รถแปลกคือรถอะไรอะ จะซื้อจริงๆเหรอครับ มันมันเป็นรถคอนเทนต์เฉยๆเอาไว้ขับเล่นไม่ได้ลงแรงมันไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรมากนะ พรุ่งนี้เกมปิดปรับปรุงหกโมงเช้าถึงบ่ายหนึ่งโอเค เอาให้เสร็จเลยวันนี้